ะ
โอ้โห
ปะ
ไม่ฟาดหัวฉันเลยล่ะ
พี่ตองทำไงให้พี่ตองมาพี่ตองรู้สึกหล่อ
หัวเสียอะไร
เราไม่ทำอะไรก็รู้สึกจากข้างใน
ไหนอ่ะ
เพราะเรารู้สึกอยู่แล้วอะ
ไม่รู้สึกเลย
เราจะไปกลัวอะไร
ไม่รู้ดิ
ก็เหมือนที่หนูบอกว่าหนูสวยอย่างเงี้ย หนูก็รู้สึกว่า
พูดเล่นน่ะ
หนูก็มั่นใจในตัวเองดิ แค่นั้นเอง มันไม่ต้องไปคิดอะไรมากเลยทำ แต่พี่คิดว่าพี่สนุกพี่ก็สนุกนะ บางทีเราไปคิดให้มันยากมันก็ยาก แต่ถ้าเราให้คิดมันง่ายคิดเรื่องใกล้ๆตัวเนี่ย
แม่ทำข้าวเช้าให้หนูล่ะ
บอกมาไม่ต้องเสียเวลา
เกรงใจมากมาก
บอกน้ำเปล่าไหมขวดหนึ่งเอามาให้ป่ะ บอกน้ำเปล่าไหมให้หน่อยขวดหนึ่ง
อ้าว เปล่าเหรอ
ได้หรอกน้อง
ไอ้พี่พูดอะไรสักอย่างจะไม่ใช่น้ำเปล่า
ไม่เอาน้ำเปล่าขวดหนึ่ง
เย็นหรืออุ่น